ครับผมแล้วก็คุณคุณซอนย่านะครับผมโอนมาห้าร้อยบาทครับ แล้วก็คุณแม่นะครับ เอฟ ซี จาก บุรีรัมย์นะครับโอนมา เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท แล้วก็คุณพี่ร้าน ร้านอะไรเนาะร้าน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  ร้านสมนึกการช่างนะครับร้านคุณพี่นัท นัทนิชาฉลองทองนะครับ นะครับผม นัทนิชา หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับผม โอนมาให้กับหลวงพ่อนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้นำเงินไป ถวายกับหลวงพ่อ นู่นครับหลวงพ่อนั่งอยู่ด้านใน นะครับ วันนี้ก็มา ได้พบกับหลวงพ่อแล้วนะครับเมื่อวานก็มาไม่เจอ เดี๋ยววันนี้หามีตัวเลขเด็ดๆไปฝากกับ
เอาไปได้ปะ
ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ มารอลุ้นกันนะครับเด้อเมื่อนี้ ว่าหลวงพ่อ เราจะให้แนวทางเป็นตัวใดกันแน่นะครับตัวเลข หลังจากในงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นก็ให้ นะครับ ให้กับผิดเป็นแต้มเดียวเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาบางงวดนี้ แมนอีหลีบอ ไก่ทวงนะครับแมนอีหลีวะเนาะ
เอออย่างน้อยก็ปงให้ไหม
ครับ
นะครับที่เข้ามาก็
บัวขาวงามเนื้อ
แอด ฟังไม่รู้เรื่อง
บัวขาว
นั่งกับ
ภาษาอีสาน
เสริมดีอ่ะ
นั่ง
ตอนนี้ก็
นั่งกับพื้นแล้วมั้งเนี่ย
อืม
นะครับก็
เสริมดีขนาดสองลงไปงามเอาเจ้าเตรียมตัวไปประกวดรถปะ
นั่งนั่งกับพื้นนี่ละ
ประกวดได้ตังค์อ่ะ
ไม่ได้ถ่ายหมดตัวครับ
น่าจะมันดำความจะตายแดดงั้นตายแดดไปไอ้ ให้น้องแป้งจับปิ้งปองให้
อืม
ตากแดด
ได้บ่ลูก
ฮะได้ตัว ได้หนึ่งหาบเนาะ
จับได้หนึ่งหา
รับได้หนึ่งหา เดี๋ยววันนี้เอาเงินให้หลวงพ่อก่อน
ไปล่ะ เขาเขาโอนมาเขาบอกโหเขาโอนไปทั้งแอดมินหมด ผู้ลังคนมาแอป
บ่ได้โอนไปทางผมเนี่ย
บ่ให้โอนเด้อครับอันนี้อันนี้หลุดมาซื้อดินี่
ผมบ่ให้โอนแล้วเพราะว่า
อืม
ผมบ่ได้ ผมบ่ได้ให้โอนไปทางผมอยู่แล้ว
อืม
เลขบัญชีผมบ่ได้ให้อยู่แล้ว
แม่น
แต่ว่าบางคนโทรไป
อันนี้จาก เอฟ ซี ร้านสมนึกการช่าง
อ่า
อยู่ร้อยเอ็ดมั้งอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ ยโสนี่แหละ
คน คนมาหลายคนนี่เลยที่หลวงตาให้ไปรุดได้ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นบ่
แล้วก็ จาก จาก เอฟ ซี อยู่ อ่าอย่างวะอำเภออย่างอยู่บุรีรัมย์นี่ ห้วยลาดเอ้ยหนองหง แล้วก็คุณสอนย่าจากประเทศคุณอยู่ประเทศนอก
อืม อืม
สอนย่า
เหมือนเงินแสนบ่มาไทย
สาธุเด้อครับมามอบให้หลวงพ่อเด้อนะครับพี่น้อง
เงินแสนก็มาถวาย
นะครับเอาเอามามอบให้หลวงพ่อแล้วนะครับผม
อืม บ่มาไทยได้มือเงินแสนมันมาใส่พานมาให้
นี่เด้อครับเด้อ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาหรอกครับ
อ่ะหลวงพ่อใส่แล้วครับสาธุ
ก็มา
อายุวันโนสุขังพลัง ล่ะคนถูกหลายเพิ่นก็เลยโอนเพิ่นก็ให้แม่เพิ่น
ก็บ่ต้องเบิ่งดอกหน้าหน้าดำโพด
เอาเงินแต่
เอฟ ซี แฟนช่องบางบางคนเพิ่นก็ว่า
อืม
แอดมินไปขอแต่ตัวเลขคือบ่เอาเงินไปถวายเอาบ่เอาเงินไปให้เพิ่นแน่ไปทายหม่องใดบ่เอาเงินไปให้เพิ่นนะ
ให้อยู่เฮาบ่ทายออกเฮาบ่ทายออก
ก็ให้อยู่แต่ว่า แต่ว่ามันบ่แม่นเอาเงินเฮาถ่ายเพิ่นว่าช่องอื่นเขาเอาเงินไป
อืม แมน
ถวายอย่างนั้นจังซี่มันอันนั้นมันก็บ่แม่นเงินเพิ่นดอกเด้อ
โอ้นั่น
อืม
เอฟ ซี แฟนช่องก็คือเงิน เอฟ ซี เพิ่นโอนมาให้กับแอดมิน
บ่
ไอ้แอดมินเป็นสื่อกลางเอาไป
บัตรกูดแฮแอดมินแฮเอาไปให้เป็นล้านมา
อันนั้นเพิ่นก็เอาไปอยู่แล้ว เออถ้าเอา
อืม
แอดมินนะ
มาให้
ครับ
แอดมินแอดมินก็เอามาจังซี่คือกันนะครับถ้า
อืม กระทำทำ
อันนี้มันหลุดมา
กระทำทำ
บ่อยากบ่อยากรับหรอกครับพวกผมบ่อยากรับ
อ่าก็บ่อยากรับเพราะว่าบ่อยากเป็น
มัน ที่เป็นเบี้ยหัวแตก
แมนบ่อยากเป็น
บ่เป็นเรื่องว่าแตกบาปอยู่ต่างหาก
อันตราย บาปครับ
บ่อยากเป็นภาระพร้อมครับ
อืม
ให้เพิ่นโอนไปทั้งบัญชีของหลวงพ่อทั้ง
อยากให้โอนมาโดยตรงล้วน ครับ
วัดเองโดด
เพราะว่า
บางเที่ยเพิ่นก็โอน
เหมือนเป็น
ถาม
มีจิตสาธุมาจิต
ครับ
ครับ
ใส่หัวมาเพื่อสร้าง หลวงตาก็ยังใส่บ่ได้เนาะ
มัน มันบ่แม่นเฉพาะวัดครับลางเที่ยไปถ่ายจังเลขสูตรเพิ่นจังซี่อันนี้อยากอธิบายในคลิปนี้ให้ เอฟ ซี ฟังคือกันว่าลางเที่ยไปถ่ายเลขสูตรผู้นั้นผู้นี้จังซี่เพิ่นก็มีคอมเมนต์มาว่าแอดมินคือบ่เอาเงินไปให้เพิ่น จักสิเอาเงินได้ไสไปให้เพิ่นเนาะก็บัญชีเพิ่นก็ลงให้แล้วเออ
แต่ค่าน้ำมันแต่ค่าน้ำมันกันบ่พออยู่
เอออันนี้ก็อยากให้
พวกผมไป
เมื่อไปจอด
ไปเป็นอาทิตย์
เอฟซีเข้าใจเนาะ
หน้าบ้าน ถามเมีย
ไปเป็นอาทิตย์หนูเอา
ผู้ใหญ่แก่นอยู่ไสล่ะ ไปจ้างจังหวัดหลายหมื่นแล้ว
เออ ไปนี่แหละครับไปนี่วันที่สิบนี่ก็
<laughs> ไปเทียบเบิดเป็นหมื่นนะพวกผมอ่ะ
ออกนี่แหละครับ ไปเดินทางแต่เที่ยก็
คนละสองคนละสามพันสี่พันเนาะ
ออกเงินหุ้นกันนั่นแหละช่วยกัน
ไปเป็นอาทิตย์ แต่ค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำมันน้ำมันค่ารีสอร์ท
ทีมงานแต่ไปผู้เดียวบ่คุ้มหรอกครับหลวงตา
โฆษณาก็ให้บ่อะไรนี่
อันโฆษณากับ ยูทูบ มันก็ต่างหากแล้วครับมันก็ให้
ของยูทูบมันก็
ก็เป็นส่วนได้อีกต่างหาก
ได้ตั้งหากครับอันนั้นได้ตั้งหาก
แต่เขาบ่มีบัตรสปอนเซอร์
ผมมีสปอน
ไง
นี่เอาเบิ้งบ่เฒ่าก็ได้เอาพี่น้อง
พ่อเพียนก็มาแล้ว
เบิ้งเบิ้งบ่เฒ่าแทนหลวงพ่อก็ได้
นะ
โอ้ยผู้เฒ่ามีแต่ผู้
ฟัง
นะฟังฟังฟัง
เฒ่าตา
ฟังฟังหลวงพ่อเราจะเว้าความฝัน
เว่าความฝันเนี่ยฟังเราไปเว้าอย่างอื่นเห็นไหมเออจับก้อนผลหมดนี่
เอาก็ฟังความฝันหลวงพ่อตั้งใจฟัง
ขับรถไปเราไปฮอดหน้าบ้านเพิ่นแล้วก็มีกระท่อมน้อยอยู่หน้าบ้านเพิ่นก็พามนั่งเล่น
ครับ
เด็กหน่อยไม่ยิ่งนอนห้องไห้ว้าว้าอยู่
อืม
ไปอุ้มขึ้นมาพออุ้มขึ้นมาก็เหี่ยวใส่หน้าเต็มเลยเดี๋ยวนี้จัดใส่หน้าเต็มเต็มเลย
ครับ ห้วย โอ้สมมติบ่มาเต็มเต็มของงวดนี่
อืม
มันหันรู้มันหันสวยแต้มเดียว
เออบ่ถือหรอกเขาได้
อืม
คอยส่งไปให้หลายนี่เจ้าสุดท้ายสามสองแปด
อืม เนี่ย
ให้ตัดเอาเด้อล้านเปอร์เซ็นต์พุ่น
อืม เนี่ยเพิ่นขึ้นนั่งบ่บอกคนคนอื่นซั่น
อยู่ในหันน่ะอยู่ในของกินแกนนั่นน่ะ
โอ้ที่แกเนี่ยบ่บอกมั่ว
บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่ง
โอ้นี่นะครับ
หดเข้าไปเบิ้งนี่แหละน่ะ
เอาละครับ เอฟ ซี แฟนช่องว่าแล้วครับเนี่ยได้ตัวเลขแล้วบ่บอกมั่วเลยครับนี่
อืม
โอ้ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อบ่ได้เบิ่งอีหลีเพราะว่าช่วงนั้นช่วงนั้นเฮาอยู่อุดร
ได้ตัวเลขแล้วบ่บอกมั่วบอกควร นั่นแล้ว
ไปอุดรบัดนี้ก็มัวแต่ มัน มันหลายหม่องเนาะไปได้หลายหม่อง
อย่าให้กัน
อืม
ลางมือก็ได้เบิ่งหลายลางมือก็บ่ได้เบิ่ง
อืม ได้ตัวเลขแล้วบ่บอกมั่วบอกพวก
เดี๋ยวเอาให้เบิ้ง อืม
บ่เห็น
ไอ้พองพองเขาบ่หัวของเธออีหยังเขากดแล้วก็บ่ฮับเขาก็เลยบ่ส่งให้
มาส่งไหนผมก็ ส่งหาหลวงพ่อเรื่อยอยู่เด้ล่ะ
ผมเด้อ
รูปของผม
ถ้าในกลุ่มอ่ะนี่ มีเท่านี้ล่ะโค้งสุดท้ายสามวันสุดท้ายนั่น
ของงวดที่แล้วนะ
เออเป๊ะบ่
โอ้เอานะครับพี่น้องยืนยันนะครับเด้อนี่ครับ
โอ้เลยบ่ได้เนาะ
อืมนั่นแหละเขาตัดออกเมือง
เอา
บ่ได้เบิ่ง
นอกเขาตัดออกนั่น
นี่ครับพี่น้องยืนยันนะครับ
บิดาเมืองนอกเพิ่นถือตัวนี้ละเพิ่นโอนมาทำบุญ
ล้าน บน สามสองแปด
บัดนี้คนฉลาด
เจ็ด เจ็ดห้าสี่แล้วก็เจ็ดห้า
อืมคนฉลาดเขาหนีเลขดังสองเก้าแปดสองเขาจับสามลงมาใส่เจ็ดเอาสามไปืใส่แปด
อ ม อื
เอาสองหนี
ม อ่ะนี่ครับอันนี้คือยืนยันในในงวดที่ผ่านมานะครับเด้อ นะครับหลวงพ่อแล้วก็ส่งให้ไว้ในไลน์ บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ
อืม
บ่ได้เบิ่ง
ครับ อืมเอาน้อง
น่ะโทรหาเรา
ได้เบิ่งตอน
ห้ามแม่ห้ามแม่
รับโทรศัพท์บ่
หลัง
ห้ามแม่
รับรับอะไรหรอครับ
เฮ็ดห้ามแม่
รับบ่ได้ถาม
โอ้เบาไหมครับอันเบาเล่าความฝันอีกไหมนะหลวงตา
เขาลืมแล้วล่ะ
ครับเล่าความฝันให้ไหม
ฝันว่าได้ขับรถ มีแต่พวงมาลัย
มีแต่พวงมาลัย แล้วก็เห็นเด็กน้อยห้องไห้อุ้มเข้ามา
ถึงว่าไม่ยิง
เด็กน้อยผู้หญิง
อุ้มขึ้นมามันยาวใส่หนาเต็มหนาเลย
อุ้มขึ้นมาแล้วก็โยนใส่หน้าวะที
อืม
ตีเบิ่งบัดนี้
ตีจะไหนเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยไม่ยิงน้ำอย่างล่ะ
น้ำสี่
โอ้
น้ำหนึ่ง
เออ
หนึ่งสี่บ่
จะเลื่อนไปนั่นเว้าอะไรก็เว้าฮัลโหล
จากน้ำอย่างเด้อ
อันอันขาน้อย
เจริญพรยมใหญ่ว่าจังไหน
อัน ขาน้อยบ่ฮู้ขาน้อยครับตีให้ขาน้อยโลด
พอเข้า หนูไปถุยน้ำลายลงพื้น
อืม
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 พอถุยน้ำลายลงพื้นก็กลายเป็นจิ้งจก
เออ
อืม
จบหกเจ็ด
หนูก็
<laughs> เอาอีกแล้ว
สองแปด
มันใหญ่ก็ได้
ย้ายตีด้วย
เออ
แปด
จิงจกหกเจ็ดพุ่นน่ะ
หนึ่ง สี่อะไรนะสี่เจ็ดแปดหรือเปล่า
อืม
ทำไมตีอย่างนั้นน่ะ
เรา
เดา
คนฝันนาม
ก็สี่ไง
คนนำคนฝันนามสี่ผู้หญิง
แล้ว
เดนมาร์ก
ฝันฝันฝันว่าไงนะครับตอนแรก
อ๋อฝัน ฝันว่าเอาถุยน้ำลายลงไปที่พื้นปกติจะไม่ถุยไปค่ะพอถุยเสร็จเอ้าถุยน้ำลายลงพื้นได้ไงเราก็เสียข้างในก็คือเราเสียใจมากเลยปกติก็จะไม่ถุยลงไปพอถุยลงไปเสร็จปุ๊บก็เป็นจิ้งจกอ่ะ
อืม
อ๋อเป็นจิ้งจก แล้วแล้วแล้ว
ตัวจิ้งจกดิ้นดิ้นได้เนี่ย
ถ้าตีเป็นตัวเลขตีตีเป็นตัวไหน ตีเป็นไหม
ก็ตีเจ็ด
เจ็ด
จิ้งจกก็เจ็ดตัวเราก็เป็นสี่
อืม
ปากก็แปด มันจะมีสี่ตัวถ้ามันจะมีสี่ตัวก็มีหนึ่งมาตัวหนึ่งอะไรเงี้ยน้ำลายอะไรเงี้ย
อืม
น้ำเป็นหนึ่ง
ได้ยินชัดแจ๋วไหม
ค่ะ
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปดมีเจ็ดด้วย
อืม
ค่ะ
เออเจ็ดเนาะ
จิ้งจกมันสำคัญที่จิ้งจกมันอยู่
อ๋อที่สำคัญที่จิ้งจกเนาะ
อ๋อสำคัญที่จิ้งจก
อืม
จิ้งจกนะคะถ้าหนึ่งไม่เอาก็เอาจิ้งจกแทนค่ะ
เจ็ดเจ็ด
อืม
เอาเจ็ดเจ็ดสี่ก็แล้วกัน
สี่ สี่ สี่แปด
สี่แปด
สี่แปดเจ็ดค่ะ
สี่
อืม
สี่แปดเจ็ดอ่ะ
แปดเจ็ด
เลขรถหลวงตาเป๊ะเลย
ค่ะ
โอ้เลขเลขทะเบียนรถหลวงตาด้วย
อืม
ถ้าถ้าให้หลวงตาตีเนี่ยหลวงตาจะตีเป็นตัวไหนครับ
ถ้าหลวงตาตีนะหลวงตาตีแค่สองตัวก็คือจอจอ
จอจอ
อ๋อ
อืม
จอจอเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
อืม
มันก็มีตัวเดียวนะจอจอ
จอจอก็เจ็ดเจ็ดนะครับผม
ทำไมเสียงคนหนึ่งเนี่ยเสียงคนนี้คุ้นจังเลยค่ะอยู่ใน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 
ในยูทูบนั่นแหละ
เอาที่หลวงปู่ไป
บอกช่องเขาไปแม่
ที่ให้หลวงปู่
ฝาก
ที่ให้หลวงปู่ปลุกเสกอะไรให้น่ะช้างอะไร
เออนั่นแหละไอ้
ฝากฝากกดติดตามออนซอนถิ่นอีสานหน่อยเด้อ
ตูดช้าง
เขาดูช้างน้อยนั่นเอาให้เขาด้วยนะเขาต้องการอยากได้
นะครับ ครับ
ช่องตอนนี้มาสองช่องเด้อช่องบ่าวอีสานทิศแก่นแล้วก็ออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองพอง
ยาย ยาย
อืม
มีอยู่สองช่องตอนนี้ที่มา
ยาย
ส่วนคนกับช้างวันนี้ไม่ได้เดินทางมา
ค่ะ
เธอ เธอบอกว่าเธออยากได้วัตถุมงคลช้างอ่ะเธอขอเขาได้เลยเอา
หนูได้มาแล้วค่ะ
เหรอน่ะ
โอ้ได้มาแล้ว
อืม
อืม
บูชาไปแล้วเนาะ
แสดงว่าเช่าบูชาไปแล้วเนาะ
บูชาบูชาบูชามาจากผู้หญิงคนหนึ่ง เขาอยู่ที่สุรินทร์นะคะเขา
อืม
อ๋อ
ส่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
ของมาถึงเดนมาร์กแล้ว
อ๋อน่าน่าจะเป็นของทางช่องคน
โอ้
ค่ะใช่เป็นผู้หญิงค่ะให้น้องสาวเขาติดต่อให้น้องสาวเขาก็เลยบอกเออ
โอ้
ก็มีไลน์เขาอยู่ค่ะเขาก็ ให้มา
งั้นก็ งั้นก็ฝากอีกช่องหนึ่งเด้อนะครับออนซอนถิ่นอีสาน
มีมีมี
เคยได้ดูไหมเนาะออนซอนถิ่นอีสานอ่ะอ้ายพองพอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ติดต่อทุกช่องแหละค่ะที่ดูเห็นชอบดู
ครับครับผม
อืม
ชอบชอบลุ้นหวยแต่ไม่ได้เล่นหวยค่ะ
<laughs> ชอบเล่นหวยไม่เล่นหวย เอา
เห็นยังตัวเลขงวดที่แล้วมัน
เห็นแล้วครับ
เขาส่งให้ทำเสย
ครับ
ผมบ่ได้เบิ่งหลายลังเทียน่ะผมไปเพราะว่าเครื่องเล่นไลฟ์ผมมันบ่แม่นเครื่องไทยอันนี้
เอาย้ายกลับบ้านซะบ่เนี่ยกลับบ้านเถอะมันค่ำแล้ว
ผมก็ถ่ายไปเรื่อยไป
อยู่รักษา
ลังเทียมาเปิดเบิ่ง มันสายไปซะแล้ว
มือ มือ
โอ้มีแต่คนปึกๆแล้ว